สวัสดีครับ พี่น้องชาวสวนยางทั้งประเทศผมดร.ธีระชัย แสนแก้ว นะครับประธานเครือข่ายสถาบันเกษตรกรชาวสวนยางระดับประเทศ ช่วงนี้ใกล้จะถึงปีใหม่แล้วแก่ไปอีกปีหนึ่งแล้ว 2565 เนื่องในวันที่จะขึ้นปีใหม่นี้กับผม ในฐานะประธานเครือข่ายขอ อำนวยอวยพร นะครับให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยาง ทั้งประเทศไทยเนี่ยนะครับซึ่งมีนับล้านคนเนี่ย จงประสบแต่ความสุขความเจริญประสบความสำเร็จมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรง นะครับในปีใหม่ 2565 นี้ก้าวใหม่ของพวกเรานะครับในฐานะที่เป็นประธานเครือข่าย ได้มีการประชุมร่วม กันระหว่างฝ่ายบริหารของการยางทุกครั้งนะฮะเราจะเดินคู่กันไป เราเปรียบเสมือนว่าเครือข่ายนี่คือพวกคณะสสยางที่พวกท่านได้เลือกมา แล้วในฝ่ายบริหารก็คือประธาน บอร์ดการยางระดับประเทศซึ่งก็ได้รับแต่งตั้งมาใหม่นะฮะ ก็จะได้บริหารร่วมกันไปนะครับร่วมกันไปสิ่งไหนที่มันขาดตกบกพร่อง สิ่งไหนที่มันทำให้ ล่าช้าสิ่งไหนที่มันไม่มีความคล่องตัวไม่ว่าจะเป็นระเบียบกฎกติกาต่างๆเราจะเดินแก้เราจะพังประตูนะครับเราจะพังกำแพงให้ได้ให้พี่น้อง ได้มีความคล่องตัวให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ตามภายใต้พระบัญญัติการยางแห่งประเทศไทยทุกข้อระเบียบทุกข้อบังคับจะมีความคล่องตัวขึ้นเราจะได้นำเสนอกับฝ่ายบริหารไม่ว่าจะเป็นท่านผู้กำกับดูแลท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์หรือแม้กระทั่งรองนายกรัฐมนตรีที่กำกับดูแลหรือแม้กระทั่ง ท่านนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นประธานบอร์ดกนย.ของยางธรรมชาตินะครับเราพยายามที่จะทำหน้าที่ของเราให้ได้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้เราจะแปรผันจากเกษตรกร ให้เป็นพ่อค้า เพราะว่าคำจำกัดความที่มีการพูดมาตลอดระยะเวลานั้นก็คือว่าเกษตรกรคือขาดทุน พ่อค้าคือกำไรในเมื่อเราคิดอย่างนี้เราไม่ต้องบ่น เราจะผันจากเกษตรกรให้เป็นพ่อค้ามันถึงจะได้กำไรขอขอบพระคุณครับโชคดีปีใหม่ครับสวัสดีครับสู้ๆครับ